มหาอานันทมหิดล พระอัฐม
ขึ้นมาครับ เพราะว่า ซึ่งเป็นเรื่องน่าแปลกผมยังไม่เคยรู้เลยนะเรื่องที่เขาเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยครับ
ค่ะ
ถ้าท่านผู้ฟังตามข่าวเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีการอภิปรายเรื่องของงบประมาณแผ่นดินปีนับเป็นปี65เนาะนะครับ แล้วก็ระหว่างฟังอภิปรายก็ไม่มีอะไรครับจนกระทั่งมีท่านสสจีรัตน์จากพรรคก้าวไกลเนี่ยท่านก็เปิดประเด็นเรื่อง GT200 ขึ้นมาซึ่งทำให้สะดุ้งกันไปหมดเลยว่าอ่ะมันยังมีอีกเหรอมันไม่ใช่แบบ ล้มหายตายจากเรื่องมันเก่าเป็น10 ปีแล้วไม่ใช่เหรออะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
นั่นก็คือว่าท่านก็บอกว่าเนี่ย อันนี้ผมพูดถึงงบประมาณปี65ก็จริงแต่ขอยกตัวอย่างงบประมาณปี64ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยพิจารณางบประมาณไปแล้ว ถ้าอยู่มีโครงการเกี่ยวกับ GT200 โผล่ขึ้นมาทั้งที่ไม่เคยอยู่ในการของงบประมาณอย่างเงี้ยจะทำให้เป็นปัญหาต่อปี65หรือเปล่าคือประเด็นท่านต้องการยกเรื่องนี้นะครับ ทีนี้คนก็ไม่ได้มองเรื่องตรงนั้นคนมามองว่าอ่ะมันยังมีอะไรเกี่ยวกับไอ้เจ้าเครื่องตรวจระเบิดลวงโลกนี่เหรอเราก็พูดกันมาเป็น10
ค่ะ
ปีแล้วไม่ใช่เหรอมันใช้ไม่ได้นะครับ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ท่านก็บอกว่าเนี่ยมีโครงการนะมีโครงการที่จะเอาเครื่องเนี่ย โครงการนี้เป็นโครงการของกระทรวงกลาโหมนะครับแล้วก็หลักๆก็คือเอาเครื่องของกองทัพบกที่มีทั้งหมด757เครื่องนะครับคือต้องเห็นภาพว่าจริงๆแล้วแบบมีหน่วยงานที่สั่งซื้อเครื่อง
ค่ะ
GT200 หรือว่าเครื่องที่น่าจะคล้ายๆกันเนี่ยหลายหน่วยงานมาก20กว่าหน่วยงานครับแล้วก็ มีเครื่องรวมๆมาเป็นพันเครื่องในประเทศไทยแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยไปอยู่ที่กองทัพบกเนี่ยที่ว่าที่700กว่าเครื่องเนี่ยแต่ว่าในเอกสารที่เอามาเผยแพร่กันคือว่ามีการจ้างนะครับมีการประกาศเชิญชวนจ้างเพื่อตรวจสอบนะครับแล้วการตรวจสอบเนี่ยคิดราคาเครื่องละ 10,000 บาทนะครับ
อืม
งั้นพอ 757เครื่องคูณ
ค่ะ
10,000 บาทก็กลายเป็น7 ล้าน 7.57 ล้านบาทพูดง่ายๆแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ก็เลยเป็นประเด็นเฮ้ยอะไรเนี่ย มันยังมีเรื่องต้องเสียเงินกับเจ้าเครื่องนี้อีกเหรออย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
คนก็ตั้งคำถามว่าแล้วไม่ต้องเสียเงินอะไรกับตรงนี้อีกเนี่ยเขาก็บอกว่าไปดูเอกสารคือต้องมีการตรวจนะและการตรวจเนี่ย ก็เป็นการประกาศเชิญชวนก็จริงแต่สุดท้ายคือจ้างองค์กรของรัฐก็คือองค์กรที่สวทชคือสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งชาตินะครับแล้วก็มีการตรวจละเอียดยิบเลยบอกว่าต้องไปเข้าเครื่องตรวจนะว่าเจ้าเครื่อง GT200 เนี่ยมันมีประจุไฟฟ้าไหมมันมีการแผ่สัญญาณแม่เหล็กอะไรออกมาไหมรวมทั้งมีการผ่าเปิดเครื่องตรวจด้วยว่ามีอะไรข้างในหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ก็พอมาอภิปรายปุ๊บเนี่ยคนก็คือเสียว่าอ่ะมันมีอะไรเหรอแล้วพอผมรู้ข่าวเนี่ยแต่แล้วผมยังคิดว่าที่ข่าวปลอมหรือเปล่าทำไมมันไม่เคยได้ยินมาก่อน
ค่ะ
เอ้ย ตอนแรกก็ไม่กล้าแชร์ข่าวเรื่องนี้นะเพราะเดี๋ยวกลัวเป็นข่าวปลอมเดี๋ยวแชร์หน้าแตกอะไรเงี้ยครับ แต่พอท่านสสมาพูดในสภาเลยเอ้ยอย่างนี้คงเป็นข่าวจริงแน่
ค่ะ แต่ถ้าดูในเรื่องของความจำเป็นอาจารย์จริงๆมันเป็นหน้าที่ของใครที่ต้องตรวจในว่าไอ้เครื่อง GT200 เครื่องเนี่ยมันใช้ได้ใช้ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เป็นหน้าที่ของภาครัฐด้วยเหรอคะ
ก็คือปัญหาก็คือว่า ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของใครครับมันไม่ควรจะต้องตรวจอีกแล้ว
ค่ะ
<laughs> คือมันควรจะจบไปตั้งนานใช่ไหมครับผมก็ตอนนั้นผมก็ดุ้งขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยผมเนี่ยเป็นคนที่เปิดประเด็นเรื่องนี้นะแล้วก็เคยทำทดสอบตั้งแต่สมัยต้นปีถ้าเราย้อนไปคือปี 2552 ที่เปิดประเด็นเรื่องนี้และปี 2553 เนี่ยเราจะทดสอบคือหลังจากที่ทะเลาะกันค่อนข้างเยอะในสังคมเนี่ยแล้วก็พอจะทดสอบก็รู้ว่าเครื่องมันไม่มีประสิทธิภาพและตอนนั้นเนี่ยจริงๆก็มีท่านผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านอย่างเช่นผมยกตัวอย่างชื่อได้ท่านพลเอกปฐมพงษ์เกษรศุกร์เนี่ยท่านก็ไปหาเครื่องจริงมาแล้วท่านก็แงะให้ดูนะครับ
ค่ะ
แงะเปิดออกมาเลยกลางรายการทีวีจำได้ว่าเป็นรายการคุณจอมขวัญเหล่าเพชรนะครับ แล้วก็ข้างในไม่มีอะไรเลยกวงโบเนี่ยไม่มีอะไรเลยมีแต่เครื่องเปล่าๆเนี่ยคนก็แตกตื่นในตอนนั้นแล้วก็เกิดคำถามว่าแล้วทำไมต้องเอามาตรวจอีกแล้วทำไมต้องตรวจแพงขนาดนั้นแล้วทำไมต้องตรวจทุกเครื่องเกิดอะไรขึ้นเนี่ยครับก็เป็นคำถามในช่วงเสาร์ที่แบบผมก็โวยวายไปเลยว่าสวทชไปรับตรวจทำไมเป็นองค์กรทางวิชาการเนี่ยควรจะบอกเขาว่าไม่ตรวจนะอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ไฟก็เลยลามกันไปทั่วเลยทีนี้นะครับทุกคนก็ร้อนตัวกันไปหมดเลยนะครับ ความสนุกของเรื่องนี้ก็คือทุกคนพอลามไปตรงนั้นทุกคนก็เริ่มออกมาปฏิเสธกันแล้วก็โยนกันไปโยนกันมาครับอย่างสวทชนี่ก็จะออกแนวว่าก็เขาสั่งมาอะไรเงี้ย ผมจำได้ว่าองค์กรที่เป็นหน่วยงานย่อยของสวทชเนี่ยเป็นองค์กรชื่อว่าศูนย์ PTEC เนี่ย PTEC เป็นองค์กรที่ ทำหน้าที่การตรวจเครื่องไฟฟ้าต่างๆแล้วก็จริงๆ PTEC เนี่ยเท่าที่รู้จักกันมาเนี่ยก็คือว่าตั้งแต่สมัยตอนที่พิสูจน์ GT200 ปี 53 นู่นนะครับ ตอนนั้นเนี่ยพอเราพิสูจน์เสร็จในการใช้เครื่องเนี่ยก็มีคำสั่งต่อไปให้ PTEC ตั้งแต่ปีช่วงนั้นนะว่าให้พิสูจน์ทางไฟฟ้าด้วยเพราะว่า บอกว่าอ้างกันว่าเครื่องนี้ห้ามแกะนะห้ามเอ็กซเรย์นะอะไรเงี้ยเขาก็เลยทำการทดสอบอย่างที่เราพูดกันเมื่อกี้ครับเรื่องไฟฟ้าเรื่องแม่เหล็กไฟฟ้าตั้งแต่ปี 53 ตอนนู้นนะครับแล้วก็ทดสอบมาจนกระทั่งเสร็จเป็นรายงานจนเป็นตั้งแต่ตอนนู้นแล้วนะครับทีนี้เขาก็บอกว่า มารอบนี้เขาบอกว่าเขาก็ถามแย้งกันไปเหมือนกันว่าทำไมต้องตรวจอีกล่ะเราเคยตรวจแล้วไม่ใช่เหรอแต่มันก็เหมือนกับทางกองทัพบกเขาระบุมาเลยว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วคือการจัดจ้างก็คือขอเฉพาะเจาะจงแหละก็มาที่หน่วยงานนี้แล้วก็ขอราคาเดิมนะครับที่เมื่อก่อนเคยทำเครื่องละหมื่นก็ขอเครื่องละหมื่นเดิมแต่ว่าขอแน่มี700กว่าเครื่องนะแล้วก็จะแยกเป็น2สัญญา สัญญาแรก300กว่าเครื่องแล้วก็ที่เหลือ400กว่าเครื่องก็อีกสัญญาที่2เนี่ยฉะนั้น ก็มีการจ้างกันเกิดขึ้นครับแล้วก็จ้างจริงๆด้วยคือจ้างรอบแรกจ้างไปเมื่อกันยาปีที่แล้วนะครับแล้วรอบ 2เนี่ยเพิ่งจ้างไปเมื่อพฤษภาที่ผ่านมานะครับก็นี่คือคำ
ค่ะ
เรียกว่าคำ แก้ตัวกันของทางสวทชนะครับ ทีนี้
ค่ะ
ที่หนักกว่านั้นคือพอคนก็ไปไล่ถามทางกองทัพทางกระทรวงกลาโหมว่าทำไมถึงตรวจอย่างนี้เพราะว่าก็อย่างที่บอกเมื่อกี้คือว่าต้องตรวจอะไรกันอีกเหรอก็รู้แล้วมันใช้ไม่ได้เนี่ยตรวจทำไมต้องตรวจทุกเครื่องครับ ทางกองทัพก็โบยต่อเลยบอกว่าทางอัยการสูงสุดสั่งมานะครับ
อืม อาจารย์แต่ว่าถ้าไปดูในประเด็นหลักๆในการต่อสู้คดีของบริษัทเอกชนคู่กรณีเนี่ยอาจารย์เขาเคยมีการหยิบยกเรื่องของการใช้งานได้หรือไม่ได้ของไอ้เจ้าเครื่อง GT200 มาสู้คดีไหมคะอาจารย์
เนี่ยก็เลยทำให้เป็นคนก็เลยงงไปใหญ่ว่าอ้าวเอ๊ะถ้าเกิดท่านอัยการสูงสุดอยากจะให้ตรวจเครื่องนี้จริงๆแล้วทำทุกเครื่องตรวจครบเนี่ยมันก็แปลว่ายังมีคนสงสัยใช่ไหมว่าเครื่องมันใช้งานได้ใช้งานไม่ได้ แล้วถ้าเกิดคนสงสัยเนี่ยตามหลักมันต้องเป็นสองฝั่งจำเลยก็คือฝั่งของคนถูกฟ้องคือบริษัทเอกชนคือเรื่องนี้ต้องบอกท่านผู้ฟังว่า
อืม ค่ะ
ขั้นตอนคือกองทัพบกกระทรวงกลาโหมเนี่ย ฟ้องผ่านศาลปกครองโดยการฟ้องทางด้านของบริษัทเอกชนที่ขายเครื่องให้ว่าเหมือนกับเอาของที่ไม่มีประสิทธิภาพของที่ไม่ตรงตามที่กำหนดไว้เนี่ยมาขายจะฟ้องร้องกันนะครับซึ่งโดยถ้าฟังอย่างเงี้ยมันก็ต้องเป็นฝั่งของเอกชนเขาสิใช่ไหมที่จะอยากจะแก้ตัวว่าเครื่องเนี่ยมันอาจจะมีเครื่องใช้ได้ดีเครื่องใช้ไม่ดีแบบเครื่องที่คุณเอาไปทดสอบกันเมื่อก่อนมันไม่ดีมันก็เลยเสียผลเลยไม่ได้ฉะนั้นรอบใหม่เนี่ยต้องถ้าเราทดสอบทุกเครื่องอาจจะมีเครื่องที่ดีก็ได้มันต้องเป็นฝั่งของเอกชนเป็นคนคิดใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างคำถามเมื่อกี้ที่ถามว่าแล้วเขาต่อสู้คดียังไงเนี่ยคือเนื่องจากว่ามันไปหลายศาลมากอย่างผมเองเนี่ยไปในสายของทางด้านของ DSI ก็เป็นคนฟ้องเหมือนกันและ DSI ก็ฟ้องไปที่บริษัทเอกชนบริษัทเดียวกันนี่แหละแต่ว่าเป็นการฟ้องผ่านทางด้านศาลอาญาไปที่ศาลแขวงดอนเมืองนะครับแล้วเราก็สู้คดีกันมาหลายปีผมก็ไปให้การในศาลหลายรอบก็ชนะคดีด้วยชนะทั้งศาลชั้นต้นชนะทั้งในศาลอุทธรณ์ก็ชนะแล้วนะครับแล้วก็ต้องรอ DPR ต่อไป แล้วก็ทางด้านของอีกหน่วยงานนึงคือปปช.เนี่ยเป็นการฟ้องไปทางที่ผู้ที่เซ็นในการที่รับมอบเครื่องก็คือผู้ง่ายคือฟ้องทางข้าราชการนะครับ ซึ่งก็แบบเดียวกันนะครับก็กลไกก็คล้ายๆกันใช้เอกสารชุดเดียวกันแหละแล้วก็เวลาให้ปากคำผมก็ให้ปากคำซ้ำๆเหมือนเดิมนะครับแต่ก็จะเห็นว่า มุมมองที่บอกว่าเครื่องมันน่าจะใช้งานได้เนี่ยไม่เคยถูกยกขึ้นมาโดยทางฝั่งของเอกชน นะครับ
อืมค่ะ
ทางที่พูดเมื่อกี้ก็คือว่าเอกชนเนี่ยเวลาเขาต่อสู้คดีเขาต่อสู้สองเรื่อง เขาต่อสู้เรื่องแรกคือเขาต่อสู้ว่าเรื่องนี้หมดอายุความไปแล้วมันตั้งหลายปีแล้วนะครับ แต่ว่าก็เท่าที่เขาสู้กันในศาลเนี่ยตรงนี้ผมก็จะไม่ค่อยรู้แต่เขาสู้กันในศาลก็คือสรุปว่าไม่หมดอายุความสามารถจัดการได้คือผมจำได้ว่าของ DSI เนี่ยพยายามรีบปิดสำนวนกันพยายามช่วยกันปิดสำนวนให้ทัน ก่อนหมดอายุความฉันทันแน่ๆแล้วก็ของปปชเนี่ยพอเป็นคดีคอร์รัปชันนี่ไม่ต้องห่วงนั่นก็จะค่อนข้างยาวฉะนั้นอย่างกรณีเนี้ยตอนแรกของกองทัพบก ที่ยื่นฟ้องผ่านศาลปกครองเนี่ยตอนแรกศาลปกครองบอกว่าหมดอายุความแล้วด้วยซ้ำจะไม่ให้ยื่นฟ้องนะครับตอนปี 60 แต่ว่าพอทางศาลปกครองสูงสุดบอกว่ายังไม่หมดอายุความฟ้องได้เขาก็เลยฟ้องกันนะครับฉะนั้นประเด็นที่หนึ่งก็คือเอกชนเนี่ยพูดเรื่องอายุความนะครับ
ค่ะ
ประเด็นที่สองคือเอกชนพูดว่าเขาเองก็โดนหลอกมาเหมือนกัน นะครับ
อืม
คือฟังแล้วก็ขำดีแต่ก็เข้าใจวิธีการต่อสู้เขาเหมือนกันเขาบอกว่า หน้าที่เขาก็คือพอทางหน่วยงานรัฐไม่ว่าจะกองทัพหรือใครก็ตามเนี่ยเปิดสเปคมาว่าให้ไปหาอุปกรณ์มาขายเขาเนี่ยเขาก็เอาตามสเปคเนี่ยมันก็เขียนละเอียดยิบเลยก็บอกว่าหน้าตาเครื่องเป็นอย่างนี้เสาอากาศอย่างนี้ หาระยะอย่างนี้นี่คืออ่านยังไงมันก็คือเจ้าเครื่องตัวเนี้ยบางครั้งก็มีภาพประกอบมาด้วยแต่มันไม่ได้ระบุยี่ห้อเท่านั้นเอง เขาก็เลยไปหาซื้อมาแล้วเขาก็เอามาขายให้ตามสัญญาเท่านั้นเองเขาไม่น่าจะผิดในวิธีการต่อสู้ของเขาครับแต่เขาไม่ได้สู้ว่ามีเครื่องที่ใช้ดันได้นะเขาก็สู้แค่แบบเหมือนกับเขาก็โดนหลอกเหมือนกันเขานึกว่ามันใช้งานได้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะคนก็เลยยิ่งสงสัยกันไปใหญ่นะคะอาจารย์ว่ามันมีความจำเป็นอะไรที่จะต้องมาตรวจกันตอนนี้อีกนะคะ
แล้วยิ่ง ความคือเนื่องจากว่าเขาโบยกันใหญ่เลยใช่ไหมครับเมื่อกี้สวทชก็โบยเหมือนกองทัพโบยไปที่อัยการสูงสุดฉันพอวันจันทร์อังคารที่ผ่านมาเราเริ่มได้เห็นคำอธิบายมากขึ้นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นทางด้านอัยการสูงสุดก็รีบแถลงเลยรวบรวมสำนวนแถลงเลยเขาบอกว่า
ค่ะ
ยอมรับว่ามีการเคยเสนอให้ทางกองทัพเนี่ยไปตรวจทุกเครื่องจริงๆนะครับนะทั้งที่กองทัพพูดนะก็ถูกเคยเสนอตอนปี 60 นะครับแต่นั่นคือก่อนที่จะมีการยื่นฟ้องศาลกันจริงๆเพราะในยุคนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่ายังเป็นช่วงหลังจากที่เคยมีการทดสอบอย่างพวกผมทดสอบหรือว่า PTEC สวทชเคยทดสอบแล้วเนี่ยก็ยังมีคนเชื่อว่ามันอาจจะใช้ได้เขาก็เลยให้ไป
ค่ะ
ทางอัยการสูงสุดก็เลยเสนอให้ไปทดสอบซะเพื่อให้รัดกุมหรือว่าเพื่อให้รัดกุมจะได้มีข้อมูลครบนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ทำใช่ไหมคือ60มาก็ไม่ได้ทำแล้วก็ถึงไม่ได้ทำเนี่ยแต่พอ64เนี่ยก็ยื่นฟ้องนะครับยื่นฟ้องโดยข้อมูลชุดเดิมนั่นแหละยื่นฟ้องโดยข้อมูลของสวทชนั่นแหละพูดง่ายคือไม่ว่าที่ DSI ไปยื่นฟ้องปปช.ไปยื่นฟ้องหรือกองทัพบกและยื่นฟ้องศาลปกครองก็ใช้ข้อมูลชุดเดิมที่สุ่มเครื่องมาไม่เคยมีการจำเป็นจะต้องเทสทุก เครื่อง700กว่าเครื่อง ศาลก็ไม่เคยขอให้กลับไปเทสคือถ้าสมมติยื่นฟ้องไปแล้วเอกสารข้อมูลส่งไปแล้วเนี่ยมันต้องจบแต่ถ้าเกิดศาลท่านขอเพิ่มอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับทีนี้ ข้อที่หนึ่งคืออัยการสูงสุดบอกว่าก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้ทำก็ยื่นฟ้องไปแล้วก็จบไม่เห็นต้องทำเพิ่มนะครับ
ค่ะ
แล้วข้อที่สองที่เหมือนกับว่าท่านเตรียมตัวจะมาเพื่อจะมาไฟคืนเดี๋ยวพอแล้วผมฟังในรายการ เจาะลึกทั่วไทยนะครับผมที่ช่อง 9แล้วฟังแล้วขำทีคือท่านมาบอกว่าแต่ประเด็นสำคัญนะ
ค่ะ
ก็คือว่าเมื่อตอนวันที่1กันยายน64ที่ผ่านมาเนี่ยครับคือศาลปกครองก็ค่อนข้างเร็วเหมือนกันคือฟ้องกันปีเดียวเนี่ย ก็ตัดสินเรียบร้อยแล้วว่าทางบริษัทผิดจริงนะครับ ขายเครื่องที่ไม่มีประสิทธิภาพจริงแล้วต้องคืนเงินให้กองทัพ600กว่าล้านนะครับตั้งแต่1กันยายน64แล้วนะครับฉะนั้นคดีจบแล้วสิ <laughs> นะครับฉะนั้นคดีจบแล้วสิแล้วทำไมจะต้องทำเพิ่มแต่ว่าที่กองทัพหรือกลาโหมเนี่ยไปทำสัญญาไปประกาศเชิญชวนจ้างเนี่ยคือปลายเดือนกันยายนนึกออกไหมครับเมื่อกี้ต้นเดือนกันยายนตัดสินคดีเสร็จแล้ว
อืมค่ะ
แต่การทำเรื่องจ้างเรื่องนี้คือปลายกันยายน ฉะนั้นด้วยไทม์ไลน์ยิ่งชัดเลยว่าไม่จำเป็นต้องทำแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้ว <laughs> นี่ก็เริ่มงงเข้าไปใหญ่แล้วเอ๊ะทำไมแล้วเขาอย่างที่ว่าคือพอประกาศไปกันยายนก็คือก็ทำสัญญากับสวทชอย่างรวดเร็วเลยเพราะว่าเขาเจาะจงอยู่แล้วว่าต้องเอาแลบนี้นะครับ แล้วพอท่านอัยการก็เน้นอีกว่าแล้วพอต้นปีนะครับพอมกราคม65ที่ผ่านมา ทางบริษัทเอกชนเนี่ยซึ่งโดนตัดสินไปแล้วเนี่ยว่าจะต้องคืนเงินให้กับรัฐเนี่ยซึ่งตอนแรกเคยขออุทธรณ์ไว้เผื่อไปสู้กันต่อในศาลปกครองสูงสุดเนี่ย ถอนอุทธรณ์นะครับ นั้นพอถอนอุทธรณ์คือคดีจบเลย นะคดีจบสิ้นเชิงเลยไม่มีการต่อสู้ใดๆอีกแล้วท่านก็เลยท่านอัยการสูงสุดท่านโฆษกก็เลยท่านก็ฟันเลยว่าไม่ต้องทดสอบอีกแล้วนะครับ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าโยนกลับมาที่กองทัพเลยแล้วกองทัพก็เหมือนกับ ออกแนวใกล้ๆบางคนบอกหน้าแตกกันไปเลยว่าอ้าวตกลงต้องทดสอบอะไรกันอีกอะไรเงี้ยครับใครที่เคยแก้ต่างเอาไว้ว่าโอ้ยเรายอมเสียเงิน7
ค่ะ
ล้านจะได้อันชนะคดีเนี่ยบอกว่ามันไม่ทางอัยการบอกไม่จำเป็นต้องทำนะแล้วคุณก็จะทำต่อทำไมอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เรื่องก็เลยยังคาคากำลังฟังนะครับว่าเหมือนกับเอาตกลงเป็นยังไงกันแน่แต่ว่าเมื่อวันก่อนนี้เองคือทางกองทัพก็เลยสรุปออกมานะครับบอกว่าอ๋อถ้าเกิดท่านอัยการสูงสุดถ้าท่านมีหนังสือ ถ้าท่านมีหนังสือชี้แจงมาเช่นนั้นชัดเจนว่าไม่ต้องทำเราก็จะไม่ทำมันก็ง่ายดีนะครับแต่ถ้าไม่ทำก็เดี๋ยวก็ที่เหลือที่ยังไม่ทำก็คืนงบประมาณก็ได้นะครับก็คง
ค่ะ
7 ล้านก็คงคืนสัก 2-3 ล้านอะไรเงี้ยครับนะคนก็คือหากันไปนะครับว่าโอเค ก็ยังดีดีกว่าไม่ได้อะไรคืนมาเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วความขำในมุมของพวกผมคือมันไม่ตายจริงๆนะเนี่ยมันเหมือนซากศพที่ฟื้นขึ้นมาอีกได้นะครับนะนึกว่ามันจะตายไปแล้วเครื่อง G200 แถมกลับมาเนี่ยมันก็ยังสามารถจะมาเอาเงินภาษีเราไปใช้ได้อีกเหมือนเดิมนะเป็นเรื่องมหัศจรรย์จริงๆนะ
อืม ค่ะ คนก็นึกว่าจบกันไปนานแล้วนะคะอาจารย์มันเป็นมหากาพย์ที่แบบเกิดขึ้นนานแล้วอะ
นั่นสิครับ แล้วพวกผมก็แซวกันว่านี่เดี๋ยวถ้าเกิดต้องมีงบทำลายเครื่องอีกไหมเนี่ย นะครับ
<laughs>
ใช่ไหมคือแต่ว่าตอนนี้อยู่ๆก็เอามาตรวจสอบเล่นทำไมก็เปลืองตังค์แล้วเดี๋ยวถึงเวลาบอกว่าเครื่องนี้มันไม่ได้ใช้แล้วต้องทำลายทิ้งแต่เป็นครุภัณฑ์เนี่ยทำลายทิ้งต้องมีขั้นตอนเดี๋ยวขอเงินเบิกเงินอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คงสนุกสนานนะครับ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ต้องยกความดีให้สสจิรัฏฐ์ที่บอกว่าที่เกิดขึ้นมาจากพรรคก้าวไกลครับเพราะว่าเมื่อวันก่อนเพิ่งคุยกันในรายการที่ช่อง PPTV ครับคุณสสบอกว่าตอนแรกเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจับเรื่องนี้เลยแต่ว่าก็คือไปไล่เช็คงบประมาณปี64แล้วก็บอกว่าขณะที่สกอร์ดูงบประมาณที่มันมีเยอะมากเนี่ยด้วยความโชคดีมากเลยที่สายตาไปเจอคำนี้พอดีแล้วมันสะดุดเลยว่าเอ๊ะทำไมมี GT200 โผล่มาในโครงการที่ว่านะครับแกใช้คำว่าถ้าแกกระพริบตาแป๊บเดียวนะแล้วมันผ่านตรงนั้นไปเนี่ยแกก็จะไม่เห็นแล้วนะครับ ถือว่าเป็นความโชคดีของประเทศชาติมากเลยที่เรื่องนี้มันเด้งกลับมานะครับ
ค่ะ
แล้วสำหรับผมก็ถือว่าเป็นความโชคดีครับผมเองด้วยคือผมพบว่าผ่านมาเป็น10 ปีเนี่ยหลายคนไม่ลืมอาจจะลืมไปแล้วหรือว่าเด็กยุคใหม่ๆก็ไม่เคยรู้นะว่าเรื่องนี้เป็นยังไงนะครับก็เลยได้มีโอกาสได้เล่าผ่านหลายๆสื่อเหมือนกันแล้วก็หลายๆสื่อก็ช่วยรื้อฟื้นขึ้นมาแล้วก็เราก็บอกว่ามันเป็นอุทาหรณ์เหมือนกันนะทำให้เราได้เห็นเหมือนกันว่าการจัดซื้อจัดจ้างของเป็นหน่วยงานกองทัพหรือหน่วยงานภาครัฐต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วจะต้องทำให้โปร่งใสกว่านี้ต้องมีเหตุมีผลมากกว่านี้แล้วก็กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ การโต้เถียงการแลกเปลี่ยนข้อมูลเนี่ยสำคัญไม่ใช่เอาแต่ความเชื่อตัวเองว่ามันใช้ได้มันใช้ได้แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นปัญหานะครับ
อืมค่ะก็ถือว่าเป็นกรณีตัวอย่างที่สำคัญนะคะสำหรับการจัดซื้อจัดจ้างไม่ว่าจะเป็น ครุภัณฑ์หรือวัสดุอุปกรณ์ในรายการอื่นๆของภาครัฐนะคะ